สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรคเตอร์อิเซกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะครับสี่สิบแรงม้านะครับเครื่องยนต์สามสูบ Direct Injection ระบบเทอร์โบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขยับฐานล้อหลังได้นะครับ นะฮะคัน คันนี้เลยอิเซกินะครับใครที่ต้องการรถแทรคเตอร์อิเซกินะครับเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตอนนี้มีรถเข้ามาใหม่หลายคันเลยฮะกับอิเซกิสี่สิบแรงม้านะครับ คันนี้ครับระบบเกียร์นะครับเป็นระบบเกียร์แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับระบบ พี ที โอ สองระดับนะครับห้าร้อยสี่สิบรอบกับเจ็ดร้อยห้าสิบรอบนะครับ นะ คันนี้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับด้านหลังเป็นผานพรวนนะฮะใช้งานน้อยนะครับแปดร้อยกว่าชั่วโมงนะครับปากใบดันนะฮะถลอกนิดหน่อยเองนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใบมีดดันหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถคันนี้รถจดทะเบียนปีหกสิบนะฮะ สี่สิบแรงม้านะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะฮะอิเซกิสภาพเดิมๆนะครับ มีรอยลงน้ำบ้างนะครับหัวน็อตเป็นสนิมนะครับดูง่ายๆนะครับหัวน็อตกระทะล้อแต่สีกระทะล้อก็สีเดิมนะครับสีฝากระโปรงสีคานใบมีดนะครับสีตัวรถสีเดิมๆนะครับ นี่เลย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับรถแปดร้อยยี่สิบเอ็ดชั่วโมงนะครับ ใช้งานน้อยนะครับเอามาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนะครับมีคราบสนิมบ้างนะครับ ดุมล้อทั้งสองฟากยังไม่มีการถอดนะครับถอดเปลี่ยนซีลนะครับสภาพเดิมๆนะฮะสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับกับอิเซกิสี่สิบแรงม้านะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์ได้เลยนะครับโทรศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สามเดี๋ยวลองทดสอบการขับเคลื่อนนะครับ โอเค ระบบทดสอบโควินนะครับ ระบบทำงานได้ปกตินะครับผม นะฝากไว้ด้วยครับเก็บอิเซกิห้าสิบสี่แรงม้านะครับ อ่าสี่สิบแรงม้าครับโทษทีเป็นตัวสี่สิบแรงม้านะครับฝากไว้ด้วยครับกับอิเซกิสี่สิบแรงม้านะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทรศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สามนะครับ ร้านมีสองสาขานะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับโอเคครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนขอติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ